สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคในการแก้ไขนะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เรานะครับ export ไฟล์ออกมาจากระบบอย่างเช่น SAP หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขบางช่องเนี่ยมันถูกเก็บมาเป็น text นะครับ มันถูกมาเก็บมาเป็นตัวหนังสือนะทำให้ตัวเลขของเราเนี่ยไม่สามารถ sum กันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ sum กันได้แล้วเนี่ยมันต้องได้ สิบห้าเนาะถ้ามันเป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าถ้ามันถูกเก็บมาเป็น text นะครับ เรา sum แบบนี้นะครับ auto sum อย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันไม่สามารถที่จะ sum ได้นะครับ sum ออกมาแล้วเป็นศูนย์นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ วันนี้เราจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ เทคนิคนะฮะ อย่างเทคนิคแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้ text to column ในการแก้ไขกันนะ ก็คือเราก็คือจะมาคลุมข้อมูลของเราที่เราได้มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่ Data นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ text to column หลังจากนั้นก็สามารถกด finish ได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ จาก text ตัวนี้เขาก็จะกลายเป็นตัวเลขเลย แล้วก็จะสามารถ sum ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะแก้ไขให้มันเป็นตัวเลขทศนิยมอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเทคนิคที่สองนะครับ ก็คือวิธีการใช้ copy นะครับไฟล์ที่มันเป็นว่างๆอยู่ แล้วก็เอามา paste special เป็น value แล้วก็ add เข้าไปนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็น text นะ อันนี้เป็น number นะครับ อันนี้เป็น text นะ เราจะแก้ไขที่ช่อง text กัน เพราะมันไม่สามารถที่จะ sum ได้นะฮะ ก็คือให้ไป copy เซลล์ว่างมาสักเซลล์หนึ่งนะครับ ก็คือ Ctrl C นะฮะ แล้วก็มาคลุมบริเวณที่เราต้องการจะแปลงนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวานะฮะ แล้วเลือกที่ Paste Special แล้วมาเลือกที่ Value หลังจากนั้นให้กด Add นะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ กลายเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สามารถ sum ได้ สิบห้า เรียบร้อยนะฮะ โอเค ต่อมาเทคนิคที่สามนะครับ เราจะใช้ Formula ก็คือสูตรนั่นเองนะฮะ โดยการนำเทคที่เรามีอยู่เนี้ยคูณด้วย หนึ่ง เข้าไปนะฮะ ก็คือใส่สูตรเท่ากับตัวที่มันเป็นเทคนะคูณด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากสูตรลงมาเลยนะฮะ แล้วลองมา sum กันดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ auto sum นะฮะ สิบห้า เรียบร้อยนะฮะ โอเค อันนี้คือเทคนิคที่สามนะฮะ ต่อมาเทคนิคสุดท้ายนะครับ เราจะใช้สูตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะใช้สูตร value นะครับ ก็คือพิมพ์เท่ากับ value นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ไปคลิกเซลล์นะครับ ที่เราต้องการจะแปลงจาก text ให้เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเซลล์ตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็กด enter แล้วสามารถที่จะก๊อปสูตรลงมาข้างล่างได้เลยนะฮะ ลากลงมานะครับ แล้วก็ sum ดูนะครับว่าเป็นตัวเลขได้หรือเปล่า แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวเลขแล้วนะครับ ทั้งหมดก็คือ สิบห้า เท่ากันหมดเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการใช้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหานี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ